สวัสดีค่ะอย่าแมวทำหน่อไม้แล้วนะคะหน่อไม้ทำย่านนะคะใจกล้อง เดี๋ยวอีนายแมวทำดองเอาไว้นะคะผีเบ้าก็ไปเอามา ไปได้มา แกงไงกินร้อย เตียนอกว้านดอง เดี๋ยวตัวแซ่บอยู่กลัวมันกั้นเอาไว้ กลัวก็จะใกล้ บางต้นหน่อไม้ไม่มีก้นนะคะอันนี้มีก้น มีขน ขนหน่อไม้ อืม เอาหม้อนะคะ อืม เสร็จเป็นหนึ่งหน่อ ไอ้นกแก้วโยแก่แก่ แล่ทูนไปแล่ทูนไหม
ไร ข้ามไก่
ของอย่าเล่นตะกรุก อืม อืม เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาดูกัน เดี๋ยวแม่จะฟ้านดองนะคะใส่เกลือถึงห่อ แช่สักสองชั่วโมงนะคะให้ความ อุ่นของหน่อไม้ออก นี่ เดี๋ยวแม่จะซอยดองเอาไว้ นี่เป็นเดนเลยนะคะเป็นลำต้นเลย เดี๋ยวแม่แช่สักสองชั่วโมงนะคะให้หน่อไม้มันคลายความอืดออก เดี๋ยวแม่ก็มาล้าง ใส่เกลือไปครึ่งโลนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเล่ตอนยายแมว เสร็จเสร็จนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเจรัก สองชั่วโมงนะคะให้ความมึนของหน่อไม้ออกแล้วก็ล้างใส่ไหม นี่หน่อไม้หน่อไม้ หน่อไม้ไหมหน่อไม้กำยันนะคะ หน่อไม้ใจกลอง กรอบร้อย แช่ไว้สักสองชั่วโมง เอายายแมวแช่เกลือไว้สองชั่วโมงแล้วนะคะ แล้วก็ล้างซ้ำเจน้ำแล้ว จนกว่ามื้นมันออกไปมั่งแล้วนะคะ อืม นวลด้วย เดี๋ยวยายแมวใส่เกลืออีกนิดนะคะเตาเดี๋ยวใส่ปุ๊กเอาไว้
กินดีดี
กินไม่ได้หรอกกินไม่ได้ก้ม ไม่จุกจี เติมเกลือลงไปนะคะ
ดี
เดี๋ยวยายแมวล้าง ใส่น้ำตาลลงไปสักนิดให้มันเค็มเออให้มันเปรี้ยวเร็ว น้ำตาลนะคะอ่า แล้วก็ซาว
เรา
เปรี้ยว อืม ไม่ต้องใส่น้ำเกลือนะคะ อืม นวลร้อยยายแมวจะเอาใส่ปุ๊กเอาไว้นะคะ เกาจั๊ว
กินเยอะมาดี
ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ โอเคมากนะ